โอ้ย หลานน้อยมาใส่ปุ๋ยพี่น้องเอ้ย หลานน้อยมาหว่านปุ๋ย เบิ่งเอาเด้อผู้ หว่านไปเรื่อยๆ เลยครับ อยากหว่านปุ๋ย ปุ้ย ไปใส่ต้นอื่นนำ ปุ้ย ใส่ปุ๋ย <coughs> แตงพ่อใหญ่ตายซะเนาะ
บ่ตายหรอก แตงพ่อใหญ่นี่ มันถืกแดด อันนี้มันจะถืกแดดแล้ว น้องโช ตั้งมาใส่ปุ๋ยของพ่อใหญ่นั่นตั๊ว
โคลาออกไป เบิ่ง เบิ่ง ไปแม่เบิ่ง ออกไป ใส่หลุมใหม่นำนี่ติ
ฮะ
ใส่หลุมใหม่นำ
หลุมใหม่นำบ่
อย่าถิ่มใส่ใบมันติ ใบมันสิลวกนะ ถิ่มใส่เหง้ามัน เห็นบ่ ถืกเหง้า ถืกใบมันจะตายเด้นะ